สวัสดีครับทุกคนก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Rev Royale เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ XPeng อย่าง สองพันยี่สิบห้า XPeng G หก และ P เจ็ด ซึ่งเป็นรุ่นที่หลายคนรอคอยในตลาดไทย รถทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ทันสมัยทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ครบครันทั้งเรื่องสมรรถนะและฟีเจอร์ด้านเทคโนโลยี เริ่มจาก XPeng G หก รถ SUV ไฟฟ้าที่เน้นความหรูหราและประสิทธิภาพการขับขี่ที่ดีเยี่ยม G หก ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วพร้อมกับการควบคุมที่แม่นยำ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุสูงสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง สามสิบ นาทีระบบช่วงล่างอัจฉริยะปรับตัวตามสภาพถนนทำให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคง แม้ในเส้นทางที่ไม่เรียบ ภายในของ G หก โดดเด่นด้วยจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบแนวนอนที่เชื่อมต่อกับระบบสารบันเทิงและระบบนำทาง ทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมทุกฟังก์ชันได้อย่างสะดวกสบาย ระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำช่วยเพิ่มประสบการณ์ในการฟังเพลงและความบันเทิงขณะเดินทาง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบผู้ช่วยขับขี่อัจฉริยะที่มีฟังก์ชันหลากหลาย เช่นการช่วยจอดอัตโนมัติ การควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบเตือนการชนด้านหน้า ต่อมาคือ XPeng P เจ็ด รถซีดานไฟฟ้าที่มีดีไซน์สปอร์ตและประหยัดพลังงาน P เจ็ด ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สี่ร้อยสามสิบ แรงม้าสามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที แบตเตอรี่มีระยะทางวิ่งสูงสุดประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มการออกแบบภายในเน้นความสะดวกสบายและความหรูหรา มีเบาะหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับอุณหภูมิ ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและการสั่งงานด้วยเสียง ทำให้ทุกการเดินทางเป็นเรื่องง่ายและสนุกสนาน XPeng P เจ็ด ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบติดตามรถคันหน้า ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ทั้งสองรุ่นยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ทำให้สามารถเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ และปรับปรุงประสิทธิภาพได้ตลอดเวลา สำหรับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้าใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้ง XPeng G หก และ P เจ็ด เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรรถนะการออกแบบภายนอกและภายในฟีเจอร์อัจฉริยะและความสะดวกสบายในการขับขี่ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ยังมอบความสนุกสนานและเทคโนโลยีล้ำสมัยให้ผู้ขับขี่ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Rev Royale เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ใหม่ๆข่าวสารและการทดสอบสมรรถนะอย่างครบถ้วนเราจะนำเสนอข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาและละเอียดสำหรับทุกคนที่รักรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย